ป่าฝนของอเมริกาใต้ช่างน่าอัศจรรย์ เป็นต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตลึกลับและซ่อนนักล่าอันตรายไว้มากมาย ซึ่งไม่มีทางหลบหนีไปไหนได้ ทั้งบนพื้นดิน บนต้นไม้ หรือแม้แต่ในน้ำ มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่อันตรายเช่นนี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมีลายพรางที่สมบูรณ์แบบ พัฒนาประสาทสัมผัสรับความรู้สึก และปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วราวกับสายฟ้า คุณก็มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้เช่นกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความสวยงามและเป็นนักล่าที่ดูลึกลับอย่างมาก พบกับชีวิตของแมวป่าโอเซลอตกันค่ะ โอเซลอตเป็นแมวป่าลายจุดขนาดกลาง และเป็นญาติสนิทของเสือจากัวอีกด้วย โดยมีความยาวลำตัวสูงสุด 1 เมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ยเกิน 10 กิโลกรัม พวกมันเป็นเหมือนแมวป่าส่วนใหญ่ที่มีวิถีชีวิตอันเงียบสงบ ชอบอาศัยอยู่ในป่าฝนและทุ่งหญ้าของทวีปอเมริกา เวลากลางวันพวกมันจะนอนในสถานที่ลับตา และเมื่อถึงเวลาพลบค่ำก็จะออกหาอาหาร ดวงตาที่กลมโตช่วยในการมองเห็นในที่มืดได้ดี แต่ที่สำคัญที่สุดคือประสาทรับกลิ่นที่ยอดเยี่ยม สามารถตรวจจับกลิ่นได้หลากหลายรูปแบบ สิ่งนี้จะช่วยให้เลือกเหยื่อที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กและนกอีกด้วย ป่าฝนของอเมริกาใต้กลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหลายสายพันธุ์ และสัตว์เลื้อยคลานนั้นไม่อาจละสายตาจากแมวในท้องถิ่นได้ อีกัวน่าเป็นสัตว์อาศัยอยู่ในพุ่มไม้หนาทึบ พวกมันก็ค่อนข้างว่องไว แต่ในแง่ของความเร็วแล้ว พวกมันแทบไม่มีโอกาสต่อสู้กับแมวที่คล่องแคล่วและรวดเร็วได้ ดังนั้น ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือการไม่เคลื่อนไหวบนพื้นหลังของต้นไม้ และมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสังเกตเห็น แต่อวัยวะรับสัมผัสที่พัฒนาอย่างดีเยี่ยม ทำให้นักล่าสามารถค้นหาที่ซ่อนตัวของเหยื่อได้อย่างง่ายดาย การโจมตีอย่างรวดเร็ว ได้รับการช่วยเหลือจากฟันที่แหลมคม ซึ่งสามารถแทงทะลุเกล็ดที่แข็งได้ง่ายๆ และมันจะถูกนำไปยังที่ปลอดภัย พื้นที่ชุ่มน้ำเป็นบ้านเกิดของงูที่หนักที่สุด และเป็นหนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่คืออนาคอนดา สัตว์เลื้อยคลานที่ไม่มีพิษแต่อันตรายอย่างยิ่ง ถึงแม้จะมีขนาดมหึมาก็ตาม แต่ก็มีความคล่องแคล่วว่องไว และเมื่อรวมกับวิถีชีวิตแบบกึ่งน้ำ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะจับเหยื่อได้อย่างไม่คาดคิด ยักษ์เหล่านี้จะต้องเอาชนะเส้นทางการเติบโตอันยาวไกล เพราะผู้เป็นแม่ไม่เคยสนใจลูกหลานของมัน แม้ว่างูตัวเล็กจะมีขนาดใหญ่โตกว่างูทั่วไป แต่พวกมันก็อาจเป็นที่สนใจของผู้อาศัยใต้น้ำ และมันสามารถกลายเป็นอาหารให้กับปิรันย่าได้อีกด้วย สัตว์เลื้อยคลานไม่มีที่พึ่งเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด มันก็พยายามหนีเข้าไปในน้ำตื้น แต่บนฝั่งก็มีแมวป่าที่เฝ้าระวังอยู่แล้ว เมื่อมีคู่ต่อสู้ที่อันตรายกว่าเข้ามาขวางทาง ซึ่งงูเหลือมตัวนี้ก็เป็นนักล่าที่มีชื่อเสียงที่อันตรายอย่างมาก แม้แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็สามารถส่งผลร้ายแรงได้ หลังจากเหตุการณ์นี้ นักล่าวัยหนุ่มคงไม่ต้องการเข้าใกล้สิ่งมีชีวิตที่อันตรายเช่นนี้อีกต่อไป ตัวนิ่มเป็นที่สนใจกว่ามาก แต่เปลือกที่แข็งแรงของมันสามารถต้านทานได้แม้กระทั่งฟันที่แหลมคมที่สุด แมวตัวน้อยก็มีวิธีการล่าเหยื่อได้หลากหลาย ด้วยความชำนาญโดยธรรมชาติ ช่วยให้มันจับเป้าหมายในน้ำตื้นโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก และการรักษาปลาที่ลื่นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความหิวโหยจะบังคับให้มันต้องพยายามมากขึ้น โอเซลอตถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักล่าบนต้นไม้ที่ดี ซึ่งมีทักษะเป็นอันดับสองรองจากแมวป่ามาเกเท่านั้น ด้วยความชำนาญและคล่องตัว โอเซลอตจึงสามารถที่จะล่าไพรเมทได้ ถึงแม้จะมีความมหัศจรรย์ของการลักลอบเข้าหา แต่ลิงก็ระวังตัวอย่างมาก ในกรณีที่มีอันตรายน้อยที่สุด พวกมันจะส่งสัญญาณเตือนภัย และรีบเคลื่อนตัวไปยังเพื่อนบ้านของมัน มันจึงเป็นเรื่องยากแม้แต่กับนักล่าที่มีทักษะ แม้แต่นกก็ควรระมัดระวัง พวกมันจะปลอดภัยเมื่ออยู่บนยอดไม้ แต่นกแก้วบางชนิดก็ลงมาบนฝั่งแม่น้ำ ซึ่งมีดินเหนียวที่ดึงดูดความสนใจของพวกมัน การกระทำนี้ดูแปลกเป็นพิเศษ แต่ด้วยการบริโภคดินเหนียว นกเหล่านี้จะช่วยลดผลกระทบของสารพิษที่มีอยู่ในผลไม้ดิบได้ นักล่าตัวน้อยจะไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอน มาคอเป็นนกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัม กับจะงอยปากอันทรงพลังที่สามารถหักเศษหินได้อย่างง่ายดาย และพวกมันรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่บนทางลาดชัน แต่ทันทีที่มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น นกทุกตัวจะบินขึ้นไปในอากาศ บางครั้งความสับสนเพียงเสี้ยววินาที ก็เพียงพอที่มันจะตกเป็นเหยื่อของนักล่าได้ง่ายๆ แมวป่าจะรีบเอาถ้วยรางวัลไปยังที่ปลอดภัยในทันที โอเซลอตที่โตเต็มวัยนั้นไม่ได้มีขนาดเล็กที่สุด ป่าไม้ในท้องถิ่นยังมีผู้อาศัยอีกมากมาย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ครอบครองโดยเสือจากัว ไม่เพียงแต่ขนาดและการพรางตัวเท่านั้น แต่ยังมีขาที่แข็งแรงที่ช่วยให้พวกมันกระโดดได้สูง และมีความรวดเร็วอย่างมาก การไม่กลัวน้ำและขากรรไกรที่ทรงพลัง แม้แต่จระเข้ก็สามารถกลายเป็นอาหารของมันได้ ดังนั้นโอเซลอตจึงพยายามอย่างสุดกำลัง เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับนักล่าที่อันตรายเช่นนี้ โชคดีที่แมวเหล่านี้ครอบครองพื้นที่แตกต่างกันในระบบนิเวศ แต่โดยทั่วไปแล้ว การเฝ้าระวังและการอยู่ในที่ลับตาทำให้พวกมันหาตัวได้ยากและไม่น่าสนใจสำหรับนักล่าขนาดใหญ่ ในภาคเหนืออาณาเขตของแมวป่าทับซ้อนกัน แต่แมวป่าบางชนิดก็มีนิสัยดุร้ายกว่ามาก และไม่ยอมให้คู่แข่งอยู่บนดินแดนของตนในขณะนั้น ในขณะที่แมวป่าบางชนิดจะมีพื้นที่ทำเครื่องหมายไว้ชัดเจน มีนิสัยสงบและถ่อมตัวมากขึ้น เพื่อที่จะเลี้ยงลูกของมัน แมวป่าจึงหาสถานที่ที่เงียบสงบที่สุด และนี่กลายเป็นบททดสอบของแมวอย่างแท้จริง ซึ่งไม่เพียงแต่ต้องล่าอย่างเข้มข้นเท่านั้น แต่ยังคอยจับตาดูเด็กทารกด้วย ลูกแมวอาศัยอยู่กับแม่ได้นานถึง2 ปี หลังจากนั้นพวกมันแต่ละตัวก็ออกค้นหาดินแดนของตน ทั่วดินแดนของแมวป่าถูกคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย ผิวอันงดงามของพวกมันก็เป็นที่สนใจของผู้ที่ชื่นชอบมายาวนาน แต่ทุกวันนี้มีการห้ามล่าแมวป่าในประเทศส่วนใหญ่ และพวกมันมีจำนวนประมาณ 40,000 ตัว นอกจากนี้ การเลี้ยงแมวป่าโอเซลอตก็เลี้ยงดูได้ง่ายด้วย พวกมันจึงไม่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาถึงแหล่งอาศัยที่กว้างขวางของพวกมันแล้ว ตัวเลขนี้ยังถือว่ามีจำนวนน้อยมาก ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ